สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ก็ขอแสดงความดีใจนะคะ กับหลายท่านที่ถูกหวยกับชุดของป้าม่วงนะคะ แล้วก็อีกหลายชุดเลย แล้วก็ขอสวัสดี FC ที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ยังไงก็ถ้าเข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยอ่ะใครที่รอเลขของป้าม่วงนะคะ ก็ยังไงถ้าหากว่า ป้าม่วงให้แล้วนะคะ ชุดวันที่1 กุมภามีนาเมษานะ1 เมษานะคะงวดวันที่1 เมษาถ้าป้าม่วงให้แล้วนะ เดี๋ยวจ๋าลงให้เพื่อนๆตามเลยนะคะงวดนี้ป้าม่วงให้ 02 03 23 แล้วก็ 49 ใช่ไหมเข้า 03จ๋าต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่จ๋าผิดนะ แต่ว่า FC ของจ๋าเนาะโอ้ถูกนะ ถูก 867 ตรงๆเลย คลิปไหน เพื่อนๆไปตามดูย้อนหลังได้เลยนะคะ FC บอกถูกนะคะ ได้โชคจากจ๋าจ๋าก็ขอบคุณมากเลยนะคะ แต่ว่างวดนี้นะ ที่มีเข้าที่จ๋าดูก็จะมีของป้าม่วงนะคะ อันนี้เลขชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีป้าม่วงนะคะ เป็นพิเศษเลย แล้วก็ขอสวัสดีลูกชายป้าม่วงด้วยนะคะ ที่แจ้งทุกอย่างให้จ๋าทราบนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณมากก็น่าจะได้โชคกันนิดๆหน่อยๆนะคะจ๋าก็ได้นิดนึงนะคะอ่ะแล้วก็ มีเข้านะคะของแอดดุยนะ67นะคะ ที่เข้า67เนาะมีเข้าอยู่ไม่เยอะแล้วก็แอดปัญญานะคะแอดปัญญาก็เข้า67เช่นกัน อันนี้ฝากติดตามนะคะ ฝากติดตาม ในแต่ละชุดแต่ละเจ้าด้วย ยังไงนะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะกับ FC ทุกคน ของจ๋าก็ลอตเตอรี่เนาะพลาดรางวัลที่3ไปนิดนึงนะคะ ผิดตัวหน้าแค่ตัวเดียวนะคะเป็น มันออก003ใช่ไหม392ใช่ไหมถ้าจ๋าจำไม่ผิดนะ ของจ๋าเป็น035เนาะ392โอ้เสียดายนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ อยู่ที่ดวงนะคะ คนเราก็อยู่ที่ดวงด้วย ยังไงก็ขอให้เฮงนะคะ ในงวดวันที่1 เมษายนนี้ เดี๋ยวจ๋าจะเริ่มให้คลิปลงคลิปนะคะ ใน งวดวันที่1 เมษายนเนี่ยในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองจับแนวทางดูก่อน แล้วก็อีกอย่างนะคะ มะขามนะคะ ใครที่โอนจองมาสั่งจองมาพรุ่งนี้จ๋าจะส่งนะคะพรุ่งนี้จ๋าจะส่งพรุ่งนี้มะขาม สีทองพันสีทองเริ่มส่งแต่นะคะ ขอแจ้ง FC ไว้ก่อนนะว่า มะขามเริ่มจะหมดแล้ว ถ้าใครอยากได้ไปชิมนะคะ หมดหน้ามะขามต่อไปจะเป็นมะขามห้องเย็นแล้วนะ อันนี้สดจากต้นนะคะ ใครที่บอกว่า อะไรอ่ะ รับประกันอะไรไหมรสชาติอ่ะจะรับประกันนะคะ ปีนี้นะส่วนไหนไม่มีปลอดไม่มีนะคะ ส่วนไหนที่บอกว่าปลอดทุกอย่างไม่มีนะคะ คือว่า ปีนี้นะคะอยู่ที่ทุกอย่างเลยมาปนกันเดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้าใคร อยากได้ไปชิมนะคะ ก็เดี๋ยว สั่งเข้ามานะคะเพราะว่า เดี๋ยวประมาณเดือนเมษายนนี่ก็หมดแล้วนะคะสิ้นเดือนมีนาเนี้ยมะขามก็เริ่มจะหมดแล้วก็จะได้ถ้าใครสั่งหลังจากนั้นอ่ะอาจจะเป็นมะขามห้องเย็นจะไม่ได้สดจากต้นนะคะแล้วก็จะเป็นมะขามรวมที่แบบว่าอมเปรี้ยวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ของจ๋าถ้าจากต้นหมดแล้วคือจ๋าหยุดเลยนะคะรอปีหน้าอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะใครที่รอของป้าม่วงเป็น FC ป้าม่วงก็ รอหน่อยนะคะต้องรอ confirm ก่อนว่าป้าม่วงจะให้ไหมให้ไม่ให้เดี๋ยวจ๋าจะจัดคลิปแจ้งอีกรอบนะคะทีแรกป้าม่วงบอกจะให้เป็นงวดสุดท้ายก็ต้องรอดูนะคะว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าบางท่านเนาะ คอมเมนต์มาว่าจ๋า โกหกอย่างนั้นอย่างนี้นะจ๋าไม่ได้โกหกเสียงรถจะดังหน่อยนะคะคือเมื่อคืนนี้มีการยิงกันนะคะแถวบ้านเนาะเพราะว่า ก็อย่างนี้แหละนะคะเด็กวัยรุ่นเนาะ ดักยิงกันเจ็บนะคะเจ็บนะ ดังนั้นนะคะระมัดระวังกันด้วย อย่าลืมนะคะว่า คนไหนนะคะที่คอมเมนต์มาบอกว่าจ๋าโกหกไหนบอกป้าม่วงไม่ให้แล้วอะไรอย่างนี้ ให้ FC ให้แบบว่าให้รอการ confirm ด้วยนะคะเพราะว่าจ๋าก็ได้คุยกับลูกชายป้าม่วงนะคะแล้วก็เป็นชุดของแท้นะอันไหนแท้อันไหนปลอมจ๋าแจ้งนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะป้าม่วงให้ไม่ให้เดี๋ยวจ๋าจะแจ้งอีกรอบละกันนะเพราะว่าที่บอกว่าโกหกอ่ะไม่ได้โกหกนะแล้วก็ ไอคอมเมนต์ทั่วไปอ่ะคอมเมนต์ที่แบบว่า จะต่อว่าจ๋าหรือต่อว่าป้าม่วงอย่านะคะเพราะว่าถ้าป้าม่วงไม่ให้อ่ะคุณก็ชวดเหมือนกันนะคะอันนี้จ๋าขอฝากไว้ก่อนนะ ก็เห็นใจ FC คนอื่นๆด้วยนะคะที่เขา เขาเรียกว่าอะไรที่เขาแบบตั้งหน้าตั้งตารอนะคะเพราะว่าบางทีคนให้อ่ะเขาจะเสียความรู้สึกด้วยนะคะยังไงวันนี้จ๋าก็ขอขอบคุณ FC ทุกคนเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ